ครับก็ขอสวัสดีนะครับอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวจะพามาชมการ รับซื้อนะครับของ ธนาคารขยะรีไซเคิล วันนี้เป็นคิวของทาง บ้านชัยบุรีหมู่ที่เจ็ดนะครับ นะแอดมินเองก็ได้มีโอกาสนะฮะมา จอดรถนะครับแล้วก็นะได้เห็นกิจกรรมของทางเหล่าสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับ นี่นะฮะกำลัง ดำเนินการในส่วนของการ สวมจีวรนะครับนะแต่งจีวร กันอยู่นะครับสามเณรภาคฤดูร้อนนะทางองค์การบริหารส่วนตำบลชัยบุรีนะครับก็ได้อนุเคราะห์ในส่วนของงบประมาณอุดหนุนนะครับให้กับทางสภาวัฒนธรรมนะครับ โดยสภาวัฒนธรรมก็ได้ดำเนินการในส่วนของ การมอบให้ทาง วัดโพชัยนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัดที่ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมบรรพชาภาคฤดูร้อนนะครับ ปีนี้นะลูกหลานของเรานะครับนะมามาบวชภาคฤดูร้อนจำนวนสามสิบสามรูปนะครับเลขสวยเลยทีเดียวนะครับนะวันนี้ ไฟดับแต่เช้านะเหล่าบรรดาสามเณรก็ ไม่สามารถทำกิจกรรมได้นะครับเนื่องจากว่า ร้อนมากมายเลยทีเดียวนะครับนี่ นะวันนี้ ตอนนี้เวลาเก้านาฬิกากับเก้านาทีนะครับ นะเก้านาฬิกากับเก้านาทีบรรยากาศตามนี้เลยนะแอดมินไม่ได้ ไปทำข่าวนะครับเกี่ยวกับทางสามเณรนะครับเนื่องจากว่าอาจจะยัง สวมจีวรอะไรต่างๆยังไม่เรียบร้อยนะครับก็เลยให้มาเห็นบรรยากาศในส่วนของความสวยงามของทางวัดโพชัยแห่งนี้กันก่อนนะครับซึ่งเป็น ที่ตั้งนะครับ นะของ วัดนะครับที่สวยงามแห่งหนึ่งของพี่น้องชาวตำบลชัยบุรีนะครับ นะถึงแม้ว่า จะไม่ จะไม่ เป็นวัดที่ใหญ่นะครับนะแต่ประติมากรรมนะครับโดยเฉพาะในส่วนของพระพุทธรูป เห็นไหมครับองค์นี้นะครับนะเดี๋ยวแอดมินก็ เดี๋ยวจะเดิน มาถ่ายใกล้ๆนะครับโอ้โหนะครับเรียกได้ว่าสวยงามนะครับนี่สาธุนะครับนี่นะฮะท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับ นะฮะในส่วนของ อ วัดสวยนะครับแล้วก็ ยังมีพระอุโบสถที่สวยงามนี่ก็คือที่ตั้งของวัดโพชัย ชัยบุรีนะครับนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ สาธุสาธุสาธุนะครับผม นี่ก็คือมุมเล็กๆนะครับสวยๆของทาง วัดโพชัยนะเดี๋ยวท่านใดมาก็มาไหว้สักการะได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของ ธนาคารขยะรีไซเคิลกันดีกว่านะครับนะก็จะอยู่ ตรงด้านซ้ายมือของวัดนี่แหละนะติดริมแม่น้ำสงคราม นะครับ นะซึ่งก็วันนี้เป็นคิวของพี่น้องชัยบุรี หมู่ที่เจ็ดนะครับ นะหมู่ที่เจ็ดนี่เลยนะฮะบรรยากาศ นะฮะข้างนอกนี้ก็กำลังคึกคักเลยทีเดียวสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับผม อ่านี่ก็คือบรรยากาศนะครับที่ เราจะนำมาฝากท่านนะครับนี่นี่รถคันนี้ก็เป็นรถของอ่ะสมาชิกธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับนี่ นะรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของการประกาศ การ เป็นสมาชิกฌาปนกิจ สงเคราะห์อย่างอย่างเต็มรูปแบบนะครับนะเราเองได้มี การ รณรงค์นะครับแล้วก็ การเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับให้เข้ามาร่วม เกี่ยวกับการจำหน่ายขยะเข้าธนาคารขยะ ซึ่งมีเงื่อนไข ก็ เวลานำเข้านี่ก็คือการรับฝากเนี่ยหกเดือนนะครับ แล้วก็เดือนเมษายนนี้ก็เป็นรอบเดือนที่หกนะครับเดือนที่หก นะซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายที่เราจะประกาศ สมาชิกฌาปนกิจนะครับนะฉะนั้นแล้วพี่น้อง สมาชิก จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กว่ากว่าท่านเนี่ยนะครับก็ อาจจะต้องตรวจสอบสิทธิ์ แล้วก็เงื่อนไขของพี่น้องนะครับนะหนึ่งก็คือนะ จะต้อง นำขยะรีไซเคิลนี่เลยนะครับแบบนี้นะ นะครับมาขายให้กับธนาคาร ต่อเนื่องรวมหกครั้งนะครับ นะฮะโดยเราจะเปิด การ ขายนี่นะครับนะฮะรอบละ รอบละเดือนนะครับเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับนะฉะนั้นแล้วพี่น้องเองก็ไปเปิดดูนะครับว่า ในส่วน อของ บัญชีเงินฝากของพี่น้องนะครับที่นะ นะที่มีอยู่ในมือของท่านนะครับ มีกี่งวดแล้วนะครับ นะถ้า ยังไม่ถึงหกงวดนะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายนะครับจะต้องทำ ยอดเงินให้ได้สามร้อยนะครับ นี่วันนี้กับบรรยากาศ เย็นสบายนะครับหลังจากเมื่อวานนี้โอ้โหนะเรียกได้ว่าวันก่อนสองวันก่อนนะครับพายุฤดูร้อนนะครับ นะพัดถล่ม แถวนี้เลยนะครับ นะแถวชัยบุรีนี่แหละนะครับนี่ก็มีความเสียหาย ทั้งฝั่งบ้านตาต่างน้ำเห็นไหมครับ นู่นฝั่งโน้นนะฮะ นะฮะอ่าพัดมาถึงฝั่งนี้เลย นะก็มีความเสียหายอยู่ประมาณสัก เอ่อยี่สิบกว่ายี่สิบกว่ารายนะครับยี่สิบ ยี่สิบกว่าครอบครัว นะซึ่งเราเองก็ได้ดำเนินการนะครับในส่วนของการ ช่วยเหลือไปไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะถึงคิวธนาคารน่าจะประมาณสี่ห้าสิบแล้วสวัสดีครับโอ้โหนะ โอ้เจ้านี้เอา แม่นะเรียกได้ว่าเดือนนี้น่าจะได้สักหลายร้อยแน่นอนนะครับ นะสังกะสีพวกนี้นะครับ นะเป็นสังกะสีเก่านะ ก็อย่าทิ้งนะครับ นะ ให้มัดเอาไว้แบบนี้แหละดีที่สุดแล้วนะครับนะแล้วก็นำเข้าธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับโอ้โหนะ เรียกได้ว่าเอารอบเดียวที่พันกว่าบาทเลยนะครับนี่นะ เออ อ่าสวัสดีท่านนายกครับสวัสดีครับโอ้นะวันนี้มาเป็นชุดสวยได้ข่าวว่าจะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เป็นเจ้าภาพถวายเพล
อ๋อเห็นท่านเห็นท่านอ่าท่านมาหาท่าน
ค่ะ
ถามหาอยู่
ค่ะค่ะ
นะครับตอนนี้
เมื่อเช้านี้ไปทำบุญตักบาตรที่บ้านตาลค่ะเพิ่นงานบวช
อ๋อ ครับไฟดับท่านก็เลยบอกว่าท่านนายกจะมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
เจ้าภาพไหมท่านถามสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ มามา
มาแน่นอนเนาะนะครับโอเคนะครับเป็นไงท่านวันนี้
โอ้ยังยังยังเหมือนเดิมค่ะ
ยังบ่เบิดเดี๋ยวสิไปเอา
ยังเหมือนเดิมเนาะ
ดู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 เจ้านี้ค่ะ
โอ้อ่ะมาดูกันนะครับ
เสียบใส่กระป๋องนี่ไว้
รู้สึกว่าชาวบ้านมีอะไรก็จะเก็บมาขายกัน
จ้า
นี่
หมดเลยนะคะเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พร
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่เห็นไหมครับนี่ท่านนายกเองนี่ก็ติดตามนะโดยเฉพาะเดือนนี้ท่านนายกเนาะ
ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ลุ้นใหญ่เลย
นะเรา ครับ
หมู่หนึ่งหมู่สามนะคะ ยังเหมือนเดิมค่ะได้เยอะเหมือนเดิม
ได้เยอะไหมท่าน โอ้นะครับ
แต่ยอด
พรค่ะ
ยอดลดลงสามพัน
ถ้าไม่ถึงสาม
นิดเดียว
ค่ะเดือนที่แล้วได้หมื่นเก้าสอง
ร้อยให้มาเติมเงินได้เด้อ
ครับ
หมู่นั้น
เดือนนี้ให้มาเติมเลย
แต่เมื่อวานนะได้หมื่นหกกว่า
มื้อนี้ก็สิบ่ฮอดอยู่บ่
หมื่นหกกว่าเนาะ
สองพันกว่าๆ
จักแล้ว
ก็นิดเดียวเอง
ลดลงค่ะ
เอาเบิ่ง
นิด
นะท่านเนาะ
ซะก่อนเนาะจ้าเบิ่ง
เดียวค่ะ นิดเดียว
นะครับ
ซะก่อน เบิ่ง
นะรอบ
แต่ดู
ซะก่อน
นี้เราต้องประกาศ
ปริมาณขยะ
ร้อยแปดสิบ
สวัสดิการด้วยนะท่านเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เงื่อนไขเรามีอะไรบ้างท่าน
อ๋อเงื่อนไขเราก็คือต้องครบหกเดือนนะคะ
ต้องครบอย่างเดียว
ครบหกเดือนแล้วก็เงินในบัญชีคุณต้องมีสามร้อยนะคะค่ะ
ครับผม สามร้อยต้องต้องครบสองเงื่อนไขนี้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ เราก็จะดูว่าใครครบหกเดือนแล้ว ยอดยังไม่ถึงสามร้อยก็จะให้เอาเงินมาเติม
ครับ ใช่ต้องเติมให้ทันเดือนนี้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะต้องให้ทันเดือนนี้
นะเดี๋ยวเราจะทำหนังสือแจ้ง
ค่ะ
นะครับในส่วนของท่านสมาชิกบางทีลืมเนาะท่านเนาะนะฮะขายไปตลอดก็ไม่ได้สนใจนะครับนะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะทำหนังสือแจ้งท่านสมาชิกที่ขายครบหกเดือนแล้วแต่เงินยังไม่ถึงนะครับ
ค่ะค่ะ สุดยอด
เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้กับ
ได้เลย
พี่น้องอีกทางหนึ่งนะครับนี่เห็นไหม
ในบัญชีไม่ถึงเลยให้มาเติมเลย
เติมเติมไว้เลย
นะครับนี่เนี่ย
เพื่อจะได้มาซึ่งสวัสดิการเดือนหน้าเราก็จะเริ่มแล้วค่ะ
มันจะไม่ยุ่งยาก
ครับ
พี่จะบอกไว้เลย
เจ้าเจ้านี้ได้เท่าไหร่ละท่าน ลอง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 ดู
ของพี่พรได้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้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 
ของพี่พรร้อย ร้อย
อุ้ยเก้าร้อยกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ร้อยแปดสิบเก้าค่ะ
ร้อยแปดสิบเก้าใช่ไหมนี่
ค่ะ ก็ต้องเอามาเติม
ฝากฝากกี่เดือนแล้วตัวนี้
พี่พรเอาเงินมาเติมกี่เดือนโอ้พี่พรยังไม่ครบหกเดือนโอ้ยังยังไม่ครบ
ฝากกี่เดือนแล้วต้องดูก่อนนะครับต้องต้องห้าเดือนนะอ่ายังไม่ถึงเห็นไหม
เพราะว่าเพิ่งสามเดือน
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
เอ
เองค่ะ
ค่ะใช่ใช่
อ
มันก็เลย
ใช่
ใช่ใช่
เลื่อนมาน่ะ
ค่ะค่ะ
แบบนี้คือเตือนไปก็ไม่มีผลตัวเนี้ย
กะบ่เป็นหยัง
จ้ะ
ค่ะ ไม่มีผลต้อง
นะมันมันจะต้องเป็นเดือนที่ห้า
ขายให้หกครบหกเดือนก่อนเดือนที่ห้าค่อยดู
ต้องครบหกเดือน
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เดือนที่ห้าก็ดูนะนี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะเพราะว่าเราสร้าง
เกินเกินเกิน
เกิน
เงื่อนไข
ค่ะดูแล้วเนี่ย
แน่ๆค่ะหก
ครับ
หกเดือนเกินแน่นอนค่ะสาม
เดือน
ครับ
ร้อย
ยังไม่ดูว่ากี่เดือน เดี๋ยวไปเอามาอีกยังบ่เบิด
โอ้
นะนะเจ้านี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอามาอีกรอบหนึ่งนะครับนะฮะ
อ๋อคุณอเนศค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงกล้องกระดาษตาก
อ่ะสวัสดีครับท่านโอ้นะครับ
อาเชิญเชิญเชิญค่ะ
เอา นะครับดีนะฮะนี่เรามาในส่วนของท่านสมาชิกนะครับนะธนาคารขยะรีไซเคิลของเรานะครับ นะฮะ โอ้เห็นไหม คันไม้คันมือท่านนายกนะอ้าวช่วยช่วยกัน
ใช่ใช่ ช่วยช่วยกันมันเบาๆเองค่ะ
มามา โอ
หาอยู่ละวันยังว่าของมาว่าซั่น
้ นะครับ วันนี้นะเดี๋ยวทางท่านนายกบริษัทดวงสงจะเป็นนะครับเจ้าภาพในส่วนของการถวายภัตตาหารเพลนะครับ นะให้กับ สามเณรภาคฤดูร้อนนะครับซึ่งเราเองก็ใช้ นี่เลยนะครับวัดโพชัยนี่แหละนะครับเป็น สถานที่นะฮะในเรื่องของการตั้งจุดรับซื้อนะครับ
เก่าค่ะ ขอบคุณมากนะเน่เดี๋ยวเพื่อนเอาสมุดไปส่งให้ค่ะ
นะแล้วก็ วันนี้นะน่าจะเป็นวันที่ที่ห้าที่หกแล้วนะครับในการบวชบรรพชานะฮะได้ได้ไปสามสิบสามรูปท่าน
สองสามสี่ห้า
หนึ่งถึงสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ได้สี่วัน
สี่วันเนาะ
สี่วัน
นะครับ
ลูกค้าเรากำลังมาค่ะ
ครับนี่ก็กำลังทยอยกันมานะครับวันนี้ไฟดับตั้งแต่เช้า บรรยากาศก็ร้อนๆนิดนึงอ้าวเดี๋ยวเราไปชมนะครับบรรยากาศการแม่นะนำเข้าธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับเห็นไหมเจ้านี้มาเต็มคาราเบลเลยตัวนี้นะ
มาเลดี้มาทางนี้
นะฮะเรียกได้ว่า เห็นไหมครับนะภาพภาพที่คุ้นตานะครับนั่นก็คือการใช้ล้อเข็นนะครับหรือซาลิงนะนะครับในการ รับเข้ามานะครับฝากกับธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกล่องนะฮะหรือขวด นะนี่เจ้านี้ก็มีพลาสติกอะไรด้วยนะนี่เห็นไหมครับนี่ นะครับเป็นภาพที่ คุ้นตานะครับ
เอามาเราบอกคะ
ในส่วนของการ ฝากเข้าธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับนี่ วันนี้ภาพ ออกมาดูสวยงามมากท่านนายกนะ
ค่ะค่ะ
นะ เอฟ ซี มาเห็นนี่โอ้โหนะนะครับ น่าจะกดไลค์ให้เยอะเลยนะครับเพราะว่าชุดของท่านนายกนี่ไม่ธรรมดาวันนี้ <laughs> เอานะครับนี่แหละนะครับ
ช่วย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 กันค่ะ อ๋อสวัสดีครับมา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 ขายค่ะ
เออฮะเออมาทักทายกันมามานะครับนี่ ครับนี่แหละนะครับก็คือ นักรีไซเคิลตัวยงเลยนะครับท่านนายก มาริสาดวงสงนะครับเจ้าของโครงการเดือนนี้ลุ้นให้กับพี่น้องบ้านชัยบุรี
ค่ะ
ในหมู่ที่เจ็ดนะครับให้ได้สวัสดิการกันเยอะๆนะ นะท่านเองต้องดูนะฮะในส่วนของ บัญชีเงินฝากของท่านนะครับให้ดูเดือนนะครับจำนวนเดือนมันจะเป็นบรรทัดบรรทัดอยู่นะครับให้ท่านนับดูนะครับว่า
ค่ะ โอ้ยแม่นตัวโอ้
นี่
ค่ะค่ะ
เหลือบ
ลืมใช่ไหมนี่
ค่ะค่ะได้ได้
นมัสการค่ะโอ้หลวงตายกโป้ให้
อ๋อ ถุงเงินนั่นน่ะ
บอกจะมานี่แหละค่ะ
อ่ะ
สามร้อยเราเอาเงินมาเติมนะให้มันครบสามร้อยเพราะว่ามันจะคุ้มครองได้
อันเติมเติมได้เลยป่ะคะ
ได้ได้กี่เดือนแล้วต้องต้องดูกี่เดือน
เติม
อ่าเดือนนี้ต้องเป็นเดือนที่หกนะท่านนะ
ในสมุดไหน
ต้องดูเดือนที่หกนะ
เดี๋ยวขอดูสมุดก่อน
ถ้าถ้าไม่ใช่เดือนที่หกเติมไปก็ยังไม่มีผล
ค่ะค่ะ
นะครับนะอ่ารบกวนทางท่าน อนุกรรมการนะครับนี่ก็ไม่ใช่ใครนะท่านประธานสภาของเรานี่เองนะครับวันนี้นะ นะฮะนี่เอาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเดือนที่ห้าแล้วยัง
เดือนที่ห้าค่ะ
อ่าเห็นไหม
ไม่ไม่ใช่เดือนที่หกค่ะเดือนที่ห้า
ใช่ ถ้านี้หนึ่งสองสามสี่ห้าต่อไปก็ต่อไปก็ต้องอีกเดือนที่หกแล้วนี่ครับ
ค่ะยังอีกเดือนหนึ่ง ค่ะน่าน่าจะได้อยู่หรอกอันนี้เพิ่งเดือนที่ห้า
ไม่ไม่ คือคือเดือนเดือนนี้ก็ถูกแล้วครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเดือนนี้มาขายก็พอดีเดือนที่หก
โอ้โอ้ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่าถ้าว่าขายไปถึงห้าสิบบาทเนี่ยต้องเอาเงินมาเติมแต่คิดว่าน่าจะเกินอยู่หรอก
ค่ะ มันน่าจะถึงอยู่หรอก
เออ
ถ้าบ่ถึงเดี๋ยวหน้าเอาสมุดไปส่งแล้วจังบอก
นะ
คันคันถ้าบ่ถึงน่ะนั่น เอามันจะพูดได้จากไหน
เดี๋ยวหน้า เดี๋ยวหน้าที่เอาสมุดไปให้แล้วบอกแล้วสิแจ้งแจ้งนาง
เดี๋ยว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 จะมีหนังสือแจ้งนะครับ ครับ
เวลาจะเก็บเงินมากก็ได้เลย
คิดว่า น่าจะถึงอยู่นะ
คิดว่าน่าจะถึงค่ะ
ห้าสิบบาทนะ
ค่ะ
บ่ถึงหรอกค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้นะมันมันเป็นกล้องเปล่าค่ะอันอันนี้เต็ม้ลังลังเดียว
โอ อ่ะก็
แปด
บ่บ่น่าจะถึง
ก็ลุ้นดูนะครับถ้าไม่ชัวร์ยังไงเนี่ยเราก็เติมสักยี่สิบสามสิบบาทก็ได้
ประมาณ
ตอนนี้เลยก็ได้
สามสิบได้สามสิบกว่า
เออถ้าไปเติมตอนนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเอาเอาเอาสมุดบัญชีไปแจ้งเจ้าที่ไปก่อนก็ได้เราจะได้ชัวร์ๆเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเอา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 สมุดคู่ฝากไปให้เอาให้อ่าพี่คนนี้นะครับไปไปเติมเงินไว้เลยนะครับนะเราก็จะได้ คือมันจะไม่ต้องให้ลุ้นเนาะบางทีมันไม่ถึง นะครับ
นางจะเติมเป็นร้อยรถก็ได้นางเพราะเป็นอย่าง
เออแล้วแต่ความสะดวกเนาะ
จ้ะให้มันเกินไปเลยค่ะนะนิดนึงเนาะ
อ่ะในกรณีแบบนี้นะครับก็ขออนุญาตนะในส่วนของทาง เอฟ ซี นะครับนะอย่างเจ้านี้นะครับนี่เห็นไหมเดือนนี้เป็นเดือนที่ห้าสังเกตยังไงครับนี่ก็นับนะครับเห็นไหมมันตามบรรทัดเห็นไหมครับเราเริ่มแต่พฤศจิกามาถึงนี้ท่านนี้นี่นะ สองร้อยห้าสิบนะ กับขยะเดือนนี้บางทีมันหมิ่นเหม่เนาะนะครับหมิ่นเหม่แบบนี้นะนะอนุกรรมการเราก็จะแนะนำให้ เติมเงินเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ
เติมมาเลย
นะในในรอบที่เราขายนี่เลยนะครับนะอ่าถ้าเกิดว่าท่านท่านไม่เติมวันนี้นะครับเราก็จะเช็คอีก เราก็จะมีหนังสือแจ้งมาให้ท่านมาเติมเงินแต่ท่านจะเสียเวลานะอ่าสู้เอาเอาสมุดคู่ฝากเนี่ยไปไปเติมเงินตอนนี้เลยมันจะง่ายที่สุดนะครับ
คือสมาชิกเราจะแจ้งมาเลยวันนี้ค่ะว่าถ้าใครเงินเงินในบัญชีไม่ถึงสามร้อยให้มาเติมเลยค่ะ
ใช่ แจ้งเลยเนาะ มันจะได้ง่ายของเราเนาะใช่ใช่ดีมากมายเลยทีเดียวนะครับนี่ก็อ่าเพราะว่าเราอุตส่าห์เหนื่อยมาตั้งห้าห้าหกเดือนเนาะเนาะอ่ะโอเคนะครับ
ค่ะมันจะได้ง่ายต่อเราด้วยค่ะ นางที่เติมแล้วบออ่ะเติมมามาเดี๋ยว
อ่ะทางนั้นเดี๋ยวทางอนุกรรมการเราจะจัดการให้นี่เลยนะครับนะจะต้องนำมาฝากแบบนี้นะครับนะฮะ นะในรายที่จะต้องเติมเงินนะต้องต้องรอดูด้วยนะครับ
เดี๋ยวสมมติมาจะเอาไปส่งมา
นะส่วนท่านที่ไม่เติมเงินเนื่องจากว่ายอดเงินเยอะแล้วนี่ก็เอาขยะรีไซเคิลมา มากองเอาไว้พร้อมสมุดบัญชีก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการในส่วนของการดีครับการเติมเงินกันนะครับนี่ อ่ะการเติมเงินก็ไม่ไม่ยากนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขารับฝากเป็นเงินสดนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเหมือนกับธนาคารเลยนะครับนี่เห็นไหม แล้วสักครู่นี้ เราตรวจสอบดูเนาะเพราะว่าเขาเป็นเดือนที่ห้าแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่หกกับยอดยอดขยะที่เขาเอามาขายเนี่ยเกรงว่าจะไม่ถึง นะครับเราก็แนะนำให้เขาเลยนะครับเอามาฝากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะ นะเจ้าหน้าที่รับมาหนึ่งร้อยเห็นไหมครับนะเขาก็จะมีใบฝาก นะครับ อ่าแล้วก็จะกรอก นะครับนะจะกรอกจำนวนเงินที่ฝากคือร้อยหนึ่งแล้วก็ อ่าเอาสลิปคืนไปใบหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของสมุดคู่ฝากก็จะ ลงรายการฝากเนาะท่านเนาะนะครับแล้วก็จะเห็นในส่วนของทาง อยอดเงินรวมนะครับนะซึ่งก็น่าจะเกินสามร้อยแน่นอนนะเพราะว่ารายสักครู่นี้นะมีสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับแล้วก็ ฝากเพิ่มเข้าไปอีกร้อยหนึ่งนะครับเห็นไหมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ นะครับ นี่ฝาก สองร้อยหรือร้อยหนึ่งนี่
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งเหรอ
ค่ะ
อ่าคิวนี้สองร้อยค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีหลายคิวแล้วเนาะอ๋อเห็นไหมอ้าวเห็นไหม
ค่ะเพิ่มเพิ่มหลายคิวแล้ว
นะครับนี่ บางรายนะฝากสองร้อยเนื่องจากว่า ขายได้แค่ร้อยกว่าบาทนะครับก็มาเติมอีกสองร้อยก็เป็นสามร้อยกว่าแล้วโอเคครับแบบนี้เลยนะครับ นะฝากพี่น้องด้วยนะในบ้านอื่นๆนะครับที่ อาอาจจะเข้ามาดูนะครับแล้วก็อาจจะสงสัยนะครับในเรื่องของการฝากนะเราแนะนำให้มาฝากในในรอบการรับซื้อเลยนะครับจะได้ง่ายนะครับ นะถ้าเกิดว่าผ่านรอบรับซื้อไปนะพี่น้องอาจจะเสียเวลานะครับในการ ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่อีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ อ่ะนี่ก็คือง่ายๆนะครับในเรื่องของการรักษาสิทธิ์นะครับในส่วนของสวัสดิการรีไซเคิลนะครับ รอบนี้ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายที่เราจะประกาศสิทธิ์นะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเลิกซื้อนะครับบางท่านเองบอกจะเลิกซื้อแล้วเหรอไม่ใช่นะครับ นะเราเพียงแค่ เป็นรอบสุดท้ายตามเงื่อนไขที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับในการ ประกาศสิทธิ์นะครับของ ธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับเพราะว่าหลังจากเดือนนี้แล้วนะเราเองก็จะนะครับก็จะดำเนินการประกาศครอบครัวรีไซเคิลนะครับที่มีเงื่อนไขครบสองข้อนั่นก็คือ ขายครบหกเดือนและมีเงินฝากในบัญชีสามร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะก็มาลุ้นกันนะครับเดือนนี้นะ นะพี่น้องชาวรีไซเคิลของเรา นะจะต้องรักษาสิทธิ์ท่านนะให้ได้สิทธิ์เร็วๆนะครับ นะเพราะว่า การ การตายหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะถึงแม้ว่า อ่ามันจะไม่อยากให้เป็นนะแต่เราเองก็ นะนี่เลยนะครับ นะไม่สามารถที่จะดำเนินการ อ่าละเว้นละเลยในส่วนของตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับนี่โอ้โหนะ อันนี้ ไม่ใช่จรวดนะนะครับ แต่น่าจะเป็นแอร์แวร์นะเห็นไหมฮะโอ้นะเจ้านี้น่าจะทำระบบสูบน้ำแล้วก็เพิ่มแรงดันนะอุปกรณ์ตัวนี้ ยังใช้ได้อยู่นะผมว่านะครับนี่เห็นไหมฮะ นะสำหรับพี่น้องที่ เป็นเกษตรกรนะนะครับอุปกรณ์แอร์แวร์ ก็คือ นะฮะในเรื่องของการ เพิ่มแรงดันของน้ำนะครับแต่ว่าเจ้านี้อาจจะไม่จำเป็นแล้วนะครับก็เลยนำมาขายซะเลยเห็นไหมครับนะบางสิ่งบางอย่างในในธนาคารขยะรีไซเคิล นะครับบาง บางชิ้นนะก็ ยังใช้การได้ดีสำหรับบางท่านนะแต่ว่าในบางครอบครัวก็ ก็ไม่ไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับนะก็นำมาขายได้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูความหลากหลายนะของของขยะเห็นไหมครับ นะรอบนี้เป็นเดือนที่ห้าอ่าเดือนที่หกแล้วนะครับ นะการคัดแยกขยะ ของพี่น้อง สมาชิกธนาคารขยะรีไซเคิลก็ ไม่ค่อยจะมีปัญหาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะพี่น้องสามารถ แยกเป็น เป็นประเภทประเภทได้ง่ายแล้วเห็นไหม เห็นไหมเจ้านี้ก็มัดสังกะสีมาอย่างดีนะคุณไพรัตน์ช่างเงิน นะครับเมื่อวานนี้ก็ วันก่อนก็น่าจะโดนพายุฤดูร้อนนะนะครับนะ ในส่วนของคุณไพรัตน์เนี่ยนะครับ นะก็ได้ช่วยเหลือกันไปเห็นไหมครับ นี่ก็คือในส่วนของภาพ การ ชั่งน้ำหนักของทางบรรดา คณะกรรมการของเรานะครับ ซึ่งวันนี้ก็ใช้พื้นที่ลานอเนกประสงค์วัดโพชัย นะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ วนๆกันแบบนี้แหละนะครับ นะถ้าเกิดว่าท่านได้สังกะสีนะพวกแบบนี้นะเป็นโลหะอะไรต่างๆนะ นะมันก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะมากนะครับเห็นไหม นะสังเกตว่า <coughs> ขออภัยนะครับ รอบรับซื้อนี้นะสมาชิกธนาคารของเราเห็นไหม ก็ จะเล่นของหนักกันเลยทีเดียวนะครับ นะเพราะว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วต้องเร่ง speed ในเรื่องของ ขยะรีไซเคิลนะครับ นะเพราะว่าเป็นพวกขวดกระดาษ พลาสติกอะไรพวกนี้มันมันจะไม่ค่อยได้ราคานะเนื่องจากว่าราคามันมันน้อยนะครับ นะอย่างเช่นลังกระดาษเห็นไหมก็ไม่กี่บาท นะถ้าเป็นเหล็กแบบนี้เห็นไหมโอ้โหนะเจ้านี้เอาเหล็กเส้นมาเลยนะครับ นะก็น่าจะได้หลายบาทนะเพราะว่า กิโลหนึ่งก็หลายหลายตังค์เหมือนกันนะครับ โอ้โหเจ้านี้ดูดีนะครับ เป็นหีบเหล็กเก่าๆเลยนะครับนะโอ้โหนะ ไม่นะเสียดายขึ้นสนิม นะแต่ว่าก็สำหรับนักสะสมของเก่าเนี่ยเอาไป modify ได้นะครับ นะ เห็นไหมครับ นี่ อ่านี่ก็คือบรรยากาศนะครับณลานรับซื้อ ธนาคารขยะรีไซเคิลของพี่น้องชาวบ้าน ชัยบุรีหมู่ที่เจ็ดนะครับนี่ บรรยากาศที่คุ้นเคยเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของรอบที่จะมีการประกาศสวัสดิการนะครับ นะครับนี่นะได้อะไรมาบ้างครับเยอะไหมฮะนี่ อ๋อ ท่านนี้ได้ได้กี่เดือนแล้วท่านท่านประธาน
หกเดือนห้าห้าเดือนเดือนที่หกแล้วค่ะ
ห้าเดือน อ๋อเกินแล้วใช่ไหม
ค่ะ ยังยังไม่เกินมีเกิน บัญชีเดียวห้าสิบหกค่ะอันนี้ยังต้องต้อง
อ๋อ อันนี้ต้องแนะนำให้ไปเติมเติมตังค์แล้วนะ
ค่ะถ้าไม่เต็มก็ต้องเติมค่ะ
ครับถ้าไม่เติมตังค์ก็ สวัสดิการก็ยังไม่เกิดเท่านั้นเองนะครับนะฮะ
ค่ะ
เป็น อ่าเขาเรียกว่าความสมัครใจเนาะท่านเนาะ
ค่ะ
นะเราไม่บังคับนะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ของเราต้องแนะนำนะครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวบางท่านอาจจะไม่รู้เอ๊ะทำไมไม่แนะนำ
ค่ะวันนี้
พอประกาศรายชื่อไม่มี
คือจะบอกเลยบอกสมาชิกเลยว่าถ้าไม่ถึงให้มาเติมเลยค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมเนาะ
ค่ะ
นะ ดีนะเราไม่เติมให้นะ <laughs> แต่ถ้าถูกหวยจะเติมให้อยู่นะครับ
ค่ะ
ต้องต้องเติมต้องเติมงวดนี้แหละ
เดี๋ยวหนูหนูส่งสมุดนี้กันจะรู้
ครับ
ถ้าฟังหนูก็ได้เดี๋ยวหนูไปจัดการ
ครับถ้าไปเติมรอบหน้ามันก็ช้าอีกเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นี่นะท่านนี้ก็เอามาเติมรอบที่สอง นะครับรอบนี้รอบที่สองหมดหรือยังครับนี่
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเนาะอ้าวนะครับนี่ นี่แหละครับนะก็เก็บเอาไว้มันก็รกบ้านเนาะนะเอามาขายดีกว่านะครับได้เงินเข้าบัญชีแถมจะสร้างสวัสดิการให้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ อ่าพี่น้องนะครับ บ้านชัยบุรีนะครับท่านที่ ยังไม่มานะครับนะก็ เห็นบรรยากาศ การสร้างสวัสดิการแบบนี้แล้วนะครับเนี่ย
ครับท่านปอครับ
สวัสดีครับของท่านได้เท่าไหร่แล้วนี่
ได้ประมาณสองร้อยโลแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้ยสองร้อยโลสองร้อยบาทนี่ สองร้อยบาทเนาะเออคาดคาดว่าจะถึงไหมนี่
นึกว่าจะเอารถคันนี้มาขาย
คาดว่าจะถึงไหมเดือนนี้สามร้อยนี่
อ่าไม่ถึงหรอกครับ
ไม่ถึงต้องเติมเงินนะนะ
ได้ได้ครับ
ได้กี่เดือนแล้วทำมา
ทำตั้งตั้งแต่นู้นแหละครับโครงการ
อ๋อแสดงว่าไม่ไม่ขาดเลยเนาะอ่าถ้ามันไม่ขาดก็แสดงว่ายอดเงินขาด
ไม่ขาดเลย ครับ
เราก็เติมเท่าที่
ครับ
ที่ขาดนะครับ
เติมเติมเดือนวันนี้เลยไหม
ต้องวันนี้ครับ
วันนี้เหรอ
ใช่ครับถ้าไม่ถ้าไม่วันนี้นี่ท่านจะเสียเวลาไปอีกเดือนหนึ่งนะหรือใช่ครับเพราะว่าเราบอกให้เจ้าหน้าที่แนะนำให้กับทางสมาชิกนะครับ
ไม่หรอ เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยว
ถ้าเติมวันนี้ง่ายง่ายที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่ได้อยู่เลย
ครับ
ผมจะต้องวิ่งไป
ฝากฝากให้ฝากใครไปฝากไว้ทางนั้นก็ได้นะเออนะครับอ่ะไปดูนะอ่า ของท่านกองนี้ใช่ไหม
ครับครับ
อ่ามันคงไม่ไม่ถึงห้าสิบบาทหรอกตัวนี้นะเห็นไหมฮะฉะนั้นแล้วนี่เรามีสองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ไม่ถึงเลยครับ ครับ
นะฉะนั้นแล้วเราก็ขาดอีกนี่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เนี่ย
อ่าเราก็ไปเติมให้ครบสามร้อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะแต่ว่าถ้าเอาชัวร์ๆเลยเติมไว้ร้อยหนึ่งเลยสบายเลยนะครับ
ครับ
<laughs> ยังไงก็เป็นเงินของเรานะครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ พาพระไปนู่นอีกไป ฟังดีกาอีก
ใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากนะครับนี่นะครับท่านผู้ช่วยของเรานะครับก็ทำหน้าที่หลากหลายวันนี้นะช่วยงานวัด บรรพชาภาคฤดูร้อนด้วยนะครับ นะครับ อ่ะก็ถือว่าครบนะครับในส่วนของอรรถรสนะในการนำเสนอ นะฮะนะเพราะว่ารอบนี้เป็นเดือนสุดท้ายนะแล้วเราเองก็ได้เห็นนะครับการนำฝากด้วยเงินสดนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่ขายครบ เดือนนี้เป็นเดือนที่หกนะครับแล้วก็ยอดเงินยังไม่ถึงสามร้อยนะนะทางกรรมการก็แนะนำให้ นะครับนะทุกทุกท่านนะครับนะแต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ถือตังมาหรือบางท่านอาจจะลืมเราเองก็จะมีหนังสือแจ้งไปอีกนะครับนะเป็นการแจ้งในในส่วนของ การเตือนความทรงจำนะครับนะให้กับพี่น้อง ธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับนะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ นะ นี่เลยนะครับ วัดโพชัยนะครับอย่าลืมนะครับมา ดำเนินการในส่วนของถวายน้ำปานะนะครับนะรวมจนถึงในเรื่องของการมาไหว้พระ นะครับนะฮะสนับสนุนนะครับในส่วนของ งานพระพุทธศาสนานะครับณวัดแห่งนี้นะครับเอาละครับสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ